สวัสดีครับ ผมปราณเวทครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูนะครับ ก็คือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีธนู หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ออกคลิปค่อนข้างจะล่าช้ามากๆเลยสำหรับเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวแก้ตัวในคลิปของเดือนกันยายนเนาะนะครับ ในเดือนกันยายนเนี่ยเดี๋ยวจะออกคลิปให้เร็วขึ้นนะครับ จะไม่ให้เกินวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมครับนะก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวออกคลิปนี้แล้วก็ภายในสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเลยอ่ะก็เริ่มเริ่มทำคลิปเลยนะครับ อ่ะ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรนะครับ ซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่หนึ่ง ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆห้าดวงครับ ไม่นับดาวจันทร์เลขสอง ได้แก่ เลขหกครับ ดาวศุกร์ ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่แปด เลขสาม ดาวอังคารครับ ย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่เก้า แล้วก็เลขเก้าครับ พระเกศย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่เก้าด้วยเช่นกัน เลขหนึ่ง ดาวอาทิตย์ครับ ย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่สิบเจ็ด และสุดท้ายคือเลขสี่ ดาวพุธครับ ย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกันในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรอยู่ที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับ ไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับ ลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้ก็จะส่งผลให้ภาพรวมการงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับ การงานเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้าดี โปรเจกต์โครงการต่างๆก็มีความคืบหน้าดีครับ ในช่วงเดือนนี้เนี่ยชาวราศีธนูนะครับจะได้รับความร่วมมือที่ดีครับนะจากคนรอบข้างเลย ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชาก็ได้นะครับ ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของการงาน การงานส่วนใหญ่จะประสบผลสำเร็จจะประสบผลสำเร็จดีครับ แต่ก็จะเหนื่อยมากหน่อยนะ โดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะ แต่หลังจากวันหลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมไปแล้วนะครับ การงานส่วนใหญ่ก็จะเบาลงครับนะ แล้วก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยตามที่คาดหวังเอาไว้ครับ การเจรจาการติดต่อธุรกิจการค้าในเดือนนี้ก็จะประสบความสำเร็จดีด้วยเช่นกันนะครับ งานที่เกี่ยวข้องกับการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะการติดต่อสื่อสารนะครับ งานที่ต้องติดต่อกับคนต่างจังหวัดต่างประเทศคนต่างชาตินะครับ งานที่เกี่ยวกับพวกนำเข้าส่งออก งานทางด้านการขนส่งการเดินทางนะครับ งานตัวแทนนายหน้าซื้อมาขายไปนะครับ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะครับ รัฐวิสาหกิจ กลุ่มนี้จะประสบผลสำเร็จดี และจะสร้างรายได้สร้างผลตอบแทนให้กับชาวราศีธนูเป็นอย่างดีด้วยเช่นกัน นะครับ ส่วนทางด้านการเงินนะฮะ การเงินภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ ข้อในทางที่ดีครับ เดือนนี้เนี่ยชาวราศีธนูนะครับ มีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างมากครับนะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องทางด้านการเงินนะ เพราะว่ายังคงมีรายรับรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับ ไม่ติดขัดไม่ขาดมือ เพียงแต่ว่าอาจจะเก็บเงินไม่ได้ตามเป้าที่ตั้งเอาไว้แค่นั้นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดจากอะไรครับ การใช้จ่ายนี่แหละนะ การใช้จ่ายของเราเนี่ยแหละนะครับ ถ้าหากลดความอยากลงได้นะครับ พยายามตัดใจสักหน่อยนึงนะ ก็จะช่วย ลดรายจ่ายได้มากเลยนะครับพยายามตัดใจหน่อยครับช่วงนี้นะฮะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะสำหรับชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับก็คือเรื่องของสุขภาพครับนะชาวราศีธนูมีเกณฑ์ที่จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บป่วยกระทันหันได้นะครับหรือหรืออาจจะเกิดความขัดแย้งขัดอกขัดใจผิดใจกันกับคนรอบข้างได้โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุน้อยกว่าหรืออาวุโสน้อยกว่าครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับแต่ในเรื่องของเอ่อเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับ อุบัติเหตุนะเจ็บป่วยกระทันหันนะครับแต่ถ้าหากถ้าหากเราใช้ชีวิตอย่างมีสติรอบคอบไม่ประมาทปัญหาต่างๆก็จะลดลงไปมากเลยครับนะหรืออาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้นะนะครับ แต่ถ้าเกิด ต้องการแบบปรับดวงอ่ะนะปรับดวงนะแก้เคล็ดขอพิเศษนิดนึงขอคำแนะนำพิเศษนิดนึงก็คือถ้าแนะนำก็คือ บริจาคเลือดครับการบริจาคเลือดนะครับเป็นวิธีปรับดวง นะแก้ดวงแก้เคล็ดนะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่จะเรียกกันดีที่สุดครับ เป็นการปรับดวงแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ที่ดีที่สุด นะนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะ บริจาคเลือดได้นะสุภาพสตรีบางท่านนี่อาจจะน้ำหนักไม่ถึงนะหรือว่าอาจเลือดอาจจะอ่ะ ติดนิดนึงนะมีปัญหานิดนึงนะครับไม่สามารถบริจาคได้หรือบางคนกลัวเข็มนะบางคนก็กลัวเข็มผู้ชายบางคนก็กลัวเข็มเหมือนกันนะกลัวเข็มก็ไม่สามารถบริจาคเลือดได้ก็ใช้วิธีการไถ่ชีวิตสัตว์ครับนะอาจจะเป็นไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะครับหรือว่าจะปล่อยปลาหน้าเขียงก็ได้นะครับเท่าไหร่ก็ได้นะแล้วแต่สะดวกเลยครับแล้วแต่สะดวกแล้วแต่กำลังเลยเท่าไหร่ก็ได้ครับนะพยายามทำนะครับนะถ้าแนะนำก็ทำทุกวันพระหรือวันเกิดของตัวเองถ้าเกิดวันจันทร์ก็ทำวันจันทร์นะเกิดวันวันอังคารก็ทำวันอังคารนะก็ได้หรือทำทุกวันพระนะครับก็ได้หรือว่าเดือนหนึ่งทำสักหนึ่งวันพระใหญ่ก็ได้ครับนะก็แล้วแต่นะอันนี้คือการปรับดวงแก้ดวงนะครับแก้เคล็ดที่ดีที่สุดครับนะการบริจาคเลือดกับการไถ่ชีวิตสัตว์ครับ ส่วนโฉลกโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับวันที่ดีได้แก่วันที่แปดถึงสิบสอง สิบสี่ถึงสิบเจ็ด แล้วก็ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดนะครับส่วนทิศที่ดีนะครับมีสี่ทิศเลยทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็คือเพศตรงข้ามนะครับคนที่อยู่ต่างแดนถิ่นไกลอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศก็ได้ครับนะ ส่วนทางด้านความรักนะครับความรักเนี่ย ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับรักกันดีมีความสุขครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับอาจจะมีเรื่องขัดอกขัดใจงอนๆกันบ้างก็เล็กน้อยครับไม่ถือว่าเป็นปัญหาเนาะ ส่วนคนโสดนะคนโสดในช่วงนี้นะครับในเดือนนี้เนี่ยเรื่องความรักเนี่ยทางด้านความรักยังไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่นะครับนะถ้าเกิดถ้าหากมีใครเข้ามาในช่วงนี้นะก็ดูจะไม่ค่อยชัดเจนยังไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ครับรู้สึกบรรยากาศมันจะเป็นแบบอึมครึมนะอึมครึมคลุมคลุมเครือนะไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยชัดเจน นะครับสำหรับคนโสดเนาะนะก็อดใจรอไปสักนิดหนึ่งนะครับครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า นี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ